โอเคครับเก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมภูมิจากเพลาแฟมิลี่เนาะก็ในคลิปนี้ของผมตัดสินใจได้แล้วนะครับ ผมเล่นมาถึงประมาณด่านเอ่อสิบสองขีดเจ็ดเนาะ ผมตัดสินใจได้แล้วว่าผมจะลองรีจูจูชิงนะไปเล่นไอตัวถังเฉินพอดีได้ทำคลิปด้วยนะครับนะ ก็ เดี๋ยวพอดีจะทำให้เลยนะครับว่าถังเฉินเก้าวงแหวนจะเป็นยังไงนะแล้วก็แบบว่า เอ่อลองเอามา test ดูด้วยด้วยนะผมผมก็เลยเข้าใจแล้วว่าทำไมไอ้ถังเฉินเขาให้ tier ศูนย์มันนะแล้วก็จูจูชิงเขาได้เป็นแค่ tier หนึ่งจุดห้าเนาะเพราะว่าแบบอาต้นเกมอาจจะเก่งจริงแหละ แต่ว่า พอเป็น late game หน่อยที่แบบเราสามารถไม่สามารถตีสู้ได้มันอาจจะมีปัญหาเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันเอ่อเดี๋ยวผมขออนุญาต ยืนงงๆอย่างนี้แหละกูยืนแบบกูยืนอย่างนี้เลย นะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาต reset ตัวละครนะครับนะ รีเนาะโอ้โหมีแค่สามเองอะ ก็แบบเสียดายอยู่นะแต่ก็ช่างมันโป้งเข้าไป มาอัพลูกพี่ เอ่อปัญหาคือตัวนี้มันจะไม่มีวงแหวนวิญญาณบั๊กแล้วนะครับนะ เพราะว่าเราเอาออกหมดแล้วเนาะ โอเคเดี๋ยวผมใส่อุปกรณ์ก่อนเลยผมแบบโหลืมใส่บ่อยเหลือเกินนะ เดี๋ยวแบบเดี๋ยวแตกอีกนะครับนะ อ๋อ โอเคเดี๋ยวผมอัพเลเวลก่อนแล้วกัน อ๋อต้องเอาออกจากตรงนี้ด้วยนะครับนะโอเคเอาออกปุ๊บ เสียดายเลยนะครับนะผมแต่ก็ไม่เป็นไรลองให้ทุกคนดูนะ เดี๋ยวในอนาคตมีตู้หน้าเดี๋ยวผมจะจะเปิดตู้นะครับถ้าเป็นตัวที่ดีนะผมก็จะเปิดตู้เอามา เอามาทำ มาทำคลิปให้ทุกคนดูแล้วกัน เพราะว่าการที่มันจะได้ไอตัวของ ของ reset ตัวละครนะมันต้องแบบได้ตัวซ้ำเนาะก็เลยแบบหยาบๆหน่อยแล้วกันนะครับนะ ตอนนี้ก็น่าจะยังไม่มี ผมจะลองอัพมันเลเวลเก้าสิบนะ จัดไปเพี้ยนรัก โป้งเข้ามาเก้าสิบไปดิ เอ่อของผมจะเอาลองเป็นพลังทั้งหมดดูนะเพราะว่า ทุกตัวของผมนะผมรู้สึกว่า ทุกตัวของผมตอนนี้เขามีตัวของ ของวงแหวนหมีใช่ไหมอันนี้ก็มีวงแหวนหมีใช่ไหมตัวนี้ก็มีวงแหวนหมีใช่ไหมครับตัวนี้ก็มีวงแหวนอ่าตัวนี้ไม่มีวงแหวนหมีเอามีเหมือนกันมีวงแหวนหมี แล้วตัวนี้ก็มีวงแหวนหมีก็คือทำให้เราแบบ ตีอันนี้อยู่แล้วอ่ะยังไงก็คือตีโดนเนาะ นะ โอเคเดี๋ยวผมลองมาแทนที่ โอเคอันนี้ไม่เป็นไร ตัว นกโอเค แทนไป ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้มีโอเคตัวนี้แทนไปโป๊ะ ตัวหมาป่า หมาป่าห้าพันโป๊ะเข้าไป ตัวไก่ล่ะตัวไก่หกพันโป๊ะเข้ามา เอ่อตัวนี้ โอเคตัวนี้ดีแล้วนะครับนะ แล้วก็วงแหวนอันนี้ผมลองใส่เป็นตัวนี้แล้วกัน เมื่อเพื่อนเราเยอะมันก็จะแบบ แบบยิ่งบวก damage ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะครับนะ เมื่อเพื่อนเราอยู่ได้นะเพื่อนเราไม่ตายนะ เอ่อแล้วก็เอาลดฮิวคือบางทียังไงก็ต้องมีมีลดฮิวนะครับเพราะว่าตัวของเอ่อมีผู้ใช้นะครับ เขาบอกว่าตัวของเอ่อเบนจามานะ มันสุ่มนะครับมันสุ่ม มันสุ่มสถานะทั้งสามสถานะนะมันสุ่มเขาบอกผมก็เลยอ๋อแสดงว่ามันไม่ได้แบบว่าติดตลอดนะก็เลยอาจจะเป็นจำเป็นที่จะต้องใช้เนาะก็มีหนึ่ง มินิมินิ อ๋อมีตัวนี้กับตัวนี้แล้วไว้ฮิวใช่ไหม โอเคตัวนี้ทำ damage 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 อันนี้ก็คือเอามาลดเลือดเนาะเอ่อตัวนี้ผม น่าจะเอาเป็นลดเกราะใช่ไหมเอาเป็นตัวลดเกราะ ก็คือเอามาแบบหวดแรงๆไปเลยนะครับนะ นะเอามาหวดแรงๆไปเลย มาเก้าวงแหวน เก้าวงแหวนแต่ขอดูก่อนว่ามีอะไรดีกว่านี้ไหม critical critical ผมไม่ใส่นะ น่าจะไม่มี damage อย่างอื่นแล้วเนาะน่าจะไม่มี damage อย่างอื่นแล้วนะครับนะ โอเคไม่มี damage อย่างอื่นแล้วเอ่อ โอเคใส่อุปกรณ์อันนี้อ่าเดี๋ยวผมอัพ skill วิญญาณนะครับนะเดี๋ยวผมจะให้ดูเนาะว่า เลเวลหนึ่งมันบวก แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเจ็ดบวก แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวผมจะอัพไป จะอัพไปจนสุดเนาะว่ามันจะบวกเท่าไหร่นะครับ พอดีเลยมีคนแบบ request มานะครับให้รีวิวถังเฉินหน่อยจัดมานะครับนะถังเฉิน พ่อหนุ่มหน้ามน คนเสื้อแดงนะ เรียกว่าฟาดทีหน้าสั่นนะ เฮ้ยไม่พอ อ๋อผมลืมไปเออมันถึงมันถึงมันถึงแปดอยู่แล้วเนาะเออมันถึงแปดอยู่แล้วลืมลืมลืม โอเคหน่วยสิบร้อยพันหนึ่งพันบวกนะครับหนึ่งพันบวกพลังโจมตี หนึ่งพัน บวกแปดร้อยนะ คูณแปดร้อยเข้าไป โอเคก็ประมาณนี้นะครับตามนี้เนาะนะ เลเวลของ skill เอ็กซ์ ทีประมาณนี้ผมจะอัพให้มันเป็นเวลร้อยเลยนะตัวนี้เดี๋ยวมาลองเดี๋ยวเรามาลอง test ดูเลย โอเคเดี๋ยวพรสวรรค์ผมอัพเป็น ตัวของ damage อย่างเดียวเลยเพราะว่า กูจะฟาดหน้าสั่นอย่างเดียวนะครับ damage อยู่ที่ สองพัน สองพันสอง เนาะนะ damage อยู่ที่ สองพันสองร้อย เดี๋ยวเราต้องมาลองดูกันนะครับว่า ว่าจะ ทำไมมันไม่ใส่ให้อะอะไร เอ่อโจมตีทั่วไปมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำผลลัพธ์เลือดไหลอ๋อเขาไม่ได้ใส่ให้ทั้งหมดเองเหรอ ผมก็เลยแบบงง อันนี้อะไรนี่ อ๋อตีบวกอ๋อโอเคผมยังไม่ตีบวกนะเดี๋ยวผมมารีวิวระบบตีบวกอีกทีนึงแล้วกันนะเดี๋ยวคราวนี้เราลองมารีวิว ถังเฉินดูนะครับนะ รีวิวถังเฉินเอ่อผมขออนุญาตเปลี่ยนตัวละครก่อนเนาะ เปลี่ยนตัวละครโป๊ะมา มา โอเค ด่านนี้ผมไม่ผ่านนะเดี๋ยวลองดูนะครับว่าถังเฉินจะจะช่วยเราพลิกสถานการณ์ไหมหรือว่าแตกเหมือนกันอีกคนนึง <laughs> เราต้องมาดูกันแบบอ่ะถือว่ารีวิวให้ดูเนาะ นะครับนะ อ่ามันวิ่งเข้ามาคนเดียวเลยนะครับปกติมันจะตายนะคราวนี้ดูซิมันจะตายไหม ดูซิถังเฉินมันจะตายไหม ไปเยี่ยงเข้ามาดูดเลือดห้าร้อยดูดเลือดพันกว่า ไม่แข็งเท่าที่ผมคิดแสดงว่าต้องมีแทงตอนแรกผมนึกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องมีแทงอ่าสรุปก็คือจำเป็นที่จะต้องมีแทงเหมือนเดิมเนาะ เพราะว่าไม่ได้ถึกอะไรขนาดนั้นอย่างที่ผมคิดนะ ไม่ได้ถึกอะไรขนาดนั้นแต่ว่าถามว่าเอาอยู่ไหมกับการเอาอยู่นะคือมีตัวฮิวก็คือเพิ่มเลือดเอาเรื่องอยู่นะ เอาอยู่นะฟาดดอกละหมื่นครับหมื่นเอาไปดินหมื่นสามเมื่อกี้ แรงแบบหน้าสั่น เอ้ย ผ่านเลือดเต็มหมดทุกคนครับนะสรุปคือถังเฉินใช้ได้ หรือเปล่าหรือเปล่าไม่รู้หรือเปล่าไม่รู้นะ ต้องลองดูอ่ะผมกดข้ามนะเสียเวลาเกิน ไต้มู่ไปจะยืนได้ไหมไต้มู่ไปน่าจะยืนได้ ถังเฉินเรา ทุบเข้าไป จะตายแล้วถังเฉินเอ้าแพ้เหมือนเดิม โอ้โหแพ้เหมือนเดิมแสดงว่ามันแบบว่าตัวแท้งมันยืนไม่ไหวนะครับไต้มู่ไปมันยืนไม่ไหวเนาะแสดงว่า เออ เดี๋ยวขอถามว่ามันเกี่ยวกับปรับทีมไหมผมว่ามันน่าจะไม่ น่าจะไม่เกี่ยวนะเพราะว่า เพราะว่าตัวของเอ่อ แสดงว่าการเล่นวงแหวนแบบเนี้ยมันมันเริ่มจะเป็นทางตันแล้วนะครับนะมันเริ่มมันน่าจะเป็นทางตันแล้วเพราะว่าเราอาจจะจำเป็นที่จะต้องรีเซ็ตตัวละครทั้งหมดเพื่อ กลับไปสู่จุดเดิมนะ เนาะ เพราะว่ามันน่าจะแบบว่าไปต่อไม่ได้ใช่ไหมมันแบบว่ามันไม่ไหวอ่ะมันแบกคนเดียวไม่ไหวเนาะ น่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับนะ เนาะ จำเป็นที่จะต้องอัพพวกไต้มู่ไปอัพอะไรอย่างเงี้ยถังเฉินก็ ก็ไม่ได้แรงอย่างที่ผมคิดไว้ไม่ได้แรงแบบว่า เอ่อดูดเลือดฮิวฮิวกันรัวๆเลยนะก็ไม่ได้ขนาดนั้นใช่ไหมแสดงว่า เอ่ ตัวที่คาดคะเนไว้ที่จะถ้าเป็นผมผมจะอัพหนึ่งร้อยเดี๋ยวผมจะลองเล่น ตัวไอเนี้ย ไปยันเวลร้อยนะครับนะแล้วก็บางทีอาจจะมา reset มารีให้ทุกคนดูนะว่า ว่าผมจะทดสอบ damage อีกตัวหนึ่งก็คือ น้องเสี่ยวอูนะครับ เสี่ยวอูเนี่ยผม คือมันมันจะโกงตรงวงแหวนแปดกับวงแหวนสิบเลยนะ นะ เนาะก็คือแบบว่าตีติด stun อะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบ เออมันอาจจะเป็นทางเลือกสุดท้ายของผมก็ได้นะที่จะแบบว่า ทำให้มันแบบว่าโหดๆไปเลยนะครับนะ โอเคครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็สำหรับใครที่ชอบก็ช่วยกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยเนาะแล้วก็ช่วยกดติดตามที่เพจอาราแฟมิลี่แล้วกันนะครับผมวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับสวัสดีครับ